คือผมทำปกออกมาแบบว่าตรงคอนเซปต์อย่างชัวร์ๆพูดตรงนะ
อ่าฮะพอเดาได้อยู่
เออผมรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องมาเพื่อกวนประสาทผมอย่างแน่นอนอะ
<laughs> อุ้ยมาเพื่อขายของก็ได้นี่นา
ฮะ เราเอาคุ้มเลยเหรอเรา <laughs> เอาเลยเอาเต็มแบบเต็มที่เลยเอาเต็มที่เลยเอาแบบเอาให้คุ้มไหนๆก็มาแล้วเอาให้คุ้มเลยอะ แบบเอาให้สุดอะอืมที่คิดว่าดีอะไรดีเอาทำเลย
อืม
จริง พ็อปมันเยอะเล่นให้หมดเล่นให้หมดแบบเล่นไปเลยอืม เรามาทำไมนะบางทีเราเราไม่ต้องใช้โจทย์เนี่ยจริง
<chuckles> อืม
ๆคุณกะจะแปะไอ้นั่นไว้ตลอดจริงๆเหรอ
อ่ะอ่า
ที่พูดอะคือให้เอาออกไหมเอาเอาออก
<laughs>
ไม่ใช่ให้หมุน
ก็ก็นึกว่าไม่อยากให้แปะเฉยๆโอเคอืมๆเดี๋ยวเอาออกก็ได้
ไหนไหนมีของขายบ้างเราขายของต้นไลฟ์ดีกว่าคือรายการอื่นเขาขายของแบบท้ายไลฟ์ใช่ป่ะเราขายของต้นไลฟ์เลยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ย
เอาเลยเอาเลยขายเลย เขาโยนแบบ เขาเขาโยนทุกอย่างมาที่ผมอะคือ เขาเอาอะไรมาเล่นน่ะเขาโยนมาที่ผมหมดเลย
เดี๋ยวนะอันนี้ให้ขายเลย
เซิร์
<chuckles>
ขายไงขายที่คุณแบบคุณเปิดก่อนนะเนี่ยคุณเปิดก่อนที่ผมจะกดเปิด stream อ่ะอืมอันนั้นอะ
อ๋อ <chuckles>
นั่นแหละ
อืมเป็นยังไงกันบ้างครับสบายดีไหม
มันตรงกับคำถามไหมเนี่ยคำถามที่ผมถามมัน
<chuckles> แหมอย่าได้ใส่ใจเพื่อนผมนะครับเพื่อนผมเป็นอย่างเงี้ยแหละ ช่องใครเนี่ยสรุป <chuckles>
ผมปิดแล้วฮะคือเดี๋ยวหลังจากวันนี้นะฮะทุกคนผมจะปิดช่องนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะไปเป็นเรียกว่าเอ่อเด็กถูโต๊ะบาร์ครับ <laughs> ที่บาร์คุณ Samuel ผมจะไปไม่ได้ถูโต๊ะบาร์นะฮะ เขามาบ้านผมอะเขายังต้องเอาไวน์มากินด้วยดูเอาเขาทุกคนเลย
<laughs>
แล้วเขาวางอย่างเป๊ะเขาวางโต๊ะผมเป๊ะมากทุกคนเลย คุณบุ๊กยอมไม่ได้ป้าคือต้องมีแก้วต้องมีอุ๊ย
เวลาคุณพูดว่า อะไรเป็นของผม
สวัสดีครับ
เขาอ้าวทำไมเขา donate เป็นชื่อผมมาวะขอบคุณ donate จากคุณบิชาเกียวแคสเตอร์
แหม <clears throat> ไม่เป็นไรนะคุณบุ๊กผมเข้าใจว่า นะ <chuckles>
ทำไมอ่ะแล้วมันแล้วมันมีอะไรเฮ้ยไม่ได้แล้วผมต้องหาแก้วมาวางป่ะแป๊บนึงนะผมขอหาแก้ว ผมขอหาแก้วซึ่งแก้วที่เป็นสไตล์ผมใช่ไหมก็จะแบบว่ามันจะต้องแบบว่าเอ่อ แก้วไวน์แก้วนี่แก้วอ่าได้แล้วนี่เลย อืม ฮะ ผมบอกเลยว่ายังไงผมก็ไม่แพ้วันนี้
อืม
คุณมีอะไรผมก็มีมีมีหมดอะอ่ะดิอ่ะดิคุณมีอะไรคุณมีอะไร
อาโอเค
คุณมีอะไรมีลูกมีลูกอมมีมีลูกอมด้วย มีได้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 เลย ได้แป๊บหนึ่ง คุณลองแป๊บหนึ่งคุณมีลูกอมใช่ไหม
คำถามแรกอะไรนะครับ <chuckles>
อะไรนะ
คำถามแรกอะไรนะ <chuckles>
คุณคำถามแรกคือคุณแบบว่าคุณมีสาวๆดูคุณกี่เปอร์เซ็นต์ในช่องอ่ะคนสาวๆที่มาดู
อ๋อ คิดว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์เหรอ
ผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมพูดเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าใช่
อุ้ย
ถูกป่ะ
ก็ใกล้เคียง
เก้าสิบเก้า อ่ะ
<chuckles> เก้าสิบเก้า เลยเหรอ?
มันเยอะไปเหรอ
แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ผมไม่แพ้คือยังไงวันนี้ผมก็ไม่แพ้ผมบอกเลย คุณมีอะไรผมก็มีแค่นั้นเลย คุณจะเอาอะไรมาแข่งกับผมดีกว่าวันนี้คุณจะคุณจะเอาอะไรมาแข่งกับผม วันนี้คุณจะสู้อะไรผมได้ลูกอมคุณมีแบบ พี เอ็น จี อย่างนี้ไหม พี เอ็น จี ที่ไม่ พี เอ็น จี ที่ไม่ใช่ พี เอ็น จี อ่ะคุณมีหรือเปล่าแชทที่รันน่ะผมเชื่อว่าเป็นผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่า เพราะอะไรวะผมไม่เข้าใจคุณคนดูดีกว่าผมถามคนดูดีกว่าคนถามคุณสมุยแต่เขาแบบเฉยๆอีก แล้ววันนี้วันนี้เราจะมาว่ามามามาดูกันดีกว่าว่าคุณสมุยเขาเป็นคนยังไงกันแน่สาวๆถึงชอบที่จริงแต่ผมก็แค่อยากรู้นะผมจะได้แบบว่าเอาไปพัฒนาใช้ในอนาคตบ้าง
อ้าว
เผื่อผมจะมีสาวๆเยอะขึ้นบ้าง
ฮะ
เสียงค่ะ ทำไมอะเสียงไหนคุณสมุยคุณพูดพูด สวัสดีครับเบบีเดีย
สวัสดีครับเบบี๋
ผมก็ทำได้
<chuckles> อ๋อ
<coughs> แป๊บนึงนะ <coughs> สวัสดีครับเบบี เป็นไง ได้เหมือนกันถูก ใช่เห็นไหม ผมก็ทำได้ ผมก็ทำได้
เก่งมาก เก่งมาก <clears throat> ทุกคนเล่น
ไม่ต้องมาชมไม่ได้ต้องการมีสิ่งหนึ่งที่คุณ Samuel ทำผมทำเหมือนผมไม่ได้ ใช่
อา
คุณไม่สามารถแหกปากกับผมได้
อา
คุณทำได้หรือเปล่า
อา แหกปากแบบไหนเหรอ?
แบบ <coughs> แบบแบบเจอผีอะคือแบบ แบบที่ไม่ใช่แบบเชื่ออย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นแบบ
อืม ผมคิดว่าผมจะอยู่ตรง นั้น
<laughs> อะไร
โอเค ไหน ไหน ว้าก ว้ากแบบไหนเหรอ?
คือแบบ <laughs> อย่างเงี้ยอ่ะลองลองดิ ลอง
ว้าย <chuckles>
กระดกลิ้นรอเรือยาวๆค่ะ <coughs> ไหนคุณสมุยคุณทำดิ
รอเรือ
ไม่คือ ยาวๆดิ ยาวๆอ่ะ
รา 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 รา
สองศูนย์ด้วย ใช่ คุณจะหาอะไรอ่ะไหนคุณทำอะไรได้อ่ะ กระดิกหูอ่ะ คุณกระดิกหูใช่ไหมคุณรอแป๊บนึง คุณรอแป๊บนึง
<chuckles>
ผมอ่ะก็มีหูเหมือนกัน
อะฮะ แล้วส่วนที่ว่ากระดิกเหรอ?
อ่า ยังไม่ได้ทำทำไม่ได้ มันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้ผมก็ดิกหูไม่ได้ ผมก็ดิกหูไม่ได้ ผมก็ดิกหูไม่ได้อะใช่ใช่
นี่ผมรู้แล้ว คุณทำอะไรไม่ได้
อะไร อะไร มีอะไรที่ผมทำไม่ได้ผมเก่งขนาดนี้ แม่งเอ้ยมันแว่นบังคิ้ว มัน มันนี่นี่เห็นยังเห็นยัง นี่นี่นี่ได้แล้วได้แล้วได้ นี่ไงเห็นไหมผมทำได้นี่
<chuckles>
จึ๊ดเลย นี่ ฮะ
เฮ้ย เขาเตรียมมาพร้อมนะเนี่ย
ไอ้ทำไมมันอันนี้มันไม่ยกวะ
อื้อฮือ
สะบัดผมออก ได้นี่เลย นี่ <laughs> ผมก็ทำได้ ผมก็ทำได้ ผมก็ทำได้เป็นไง ผมก็ทำได้เหมือนกันอะ
ไหน ๆ ยักคิ้วอีกรอบ หน้าหล่อมาก <chuckles>
เป็นไงผมก็ทำได้อย่ามา
อืม เนี่ยแหละ <clears throat> อันนั้นน่ะคือทริกเลยคุณบุ๊ค คือแบบถ้าคุณแบบไปเจอสาวคุณต้องลองยักคิ้วใส่เขาอืม
อ่า อ๋อคือแบบ
ไหนลองลอง ลอง
แบบสมมติผมเดินมาใช่ไหมแล้วว่าเจอสาวอุ้ยสาวสวยนี่ว่ะ
อืม อืม
ก็เดินไปใกล้ แบบ แล้วก็แบบว่ามึงนะ
นี่ ๆอา
แบบ
ดู ดูเป็น ดูเป็นตัวอย่าง <clears throat> สวัสดีครับเบบี๋
อ่า อุ้ยขอบคุณโดเนทสิบแปดบาท <laughs> บังหน้าเต็มเต็มแล้ว
น่ารักจังค้าบห้าร้อยห้าสิบห้า
<chuckles> อืม <chuckles>
อย่างมัน
เนี่ยย
อ่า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 
<chuckles> เนี่ย ๆ สมมุติเดิน เดินไป ใช่เปล่าแล้วก็แบบ
อ่า
<clears throat> สวัสดีครับเบบี๋ แล้วก็ยักคิ้ว ยักคิ้ว อันไหนคุณลองทำดู
อ่าอ่าได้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 
<chuckles>
แป๊บนึงนะ
<clears throat>
<coughs> เดินไปแล้วก็แบบว่า สวัสดีครับ
ยักคิ้ว ยักคิ้ว
สวัสดีครับเบบี
อา <chuckles> <laughs>
สวัสดีครับเบบี